สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนวลพระรวย ตอนนี้นวลพระรวยก็อยู่ที่วัดดงนาเพลินค่ะ อยู่ที่ ต้นตะเคียนแม่สมร สิมาขอตัวเลขแนวทางไปฝากพี่น้อง เอฟ ซี งวดที่แล้ว ลุงของพระอาจารย์อ้ายของพระอาจารย์นี่แหละค่ะ เพิ่นมาขออยู่ต้นตะเคียน เพิ่นเห็น สองศูนย์ห้า แต่เล่าไปซื้อได้ตั้งแต่ห้าศูนย์ค่ะ ซื้อบินได้ซื้ออันใดก็ได้แต่ห้าศูนย์ลืมบอกเพิ่นกลับเลขให้ว่าจันแล้วว่า เราก็นั่งอยู่นี่แหละค่ะ พี่น้อง เอาไปฟังเล่าเว้าอีก ให้ฟังเนาะ ค่ะ
โอ้ยสุดยานี่งามอีหลี
<laughs> สุดสบายยางาม เห็นอยู่หมองใดกว่ามือมืออันที่มาขอน้ำยา
มันอยู่หม่องอันนั้นในกรอบนั่นเลยที่หม่องเพิ่นทาแป้งไว้เลย
หมองเพิ่นท่าแป้งไว้ เห็นตัวใดขึ้นก่อนค่ะ
พวกผู้เขาเจ้ามาจากหนองคายเจ้าเขาเจ้าเห็นก่อนเห็นตะเลขศูนย์ตัวมักใหญ่ว่าท่าน
ว่าแม่นสีอัน
บานนี้
ออกมาก
บานเขาเจะเลขแกงกล้องหาบานมาทางหน้าเลขศูนย์ประเทศเลขสอง บานบัดมาทางพี่เพิ่นมาเห็นเลขห้ามันก็เรียกว่าสองศูนย์ห้าเนี่ย
ได้สองศูนย์ห้า
เขาเจ้ามานะให้เขาจะได้ลวงมาปี
โอ้จ้า
ก็เรียกพาเขาเจ้าเขามาเบิง
ย้ำกลางเว้น
ประมาณวันก่อนเที่ยงนี่
โอ้จ้า
ก่อนก่อนเพี้ยนไป
เห็นตัวเดียวกันหมดทุกคน
เห็นตัวเดียวกันเบิดมือนั่น
สองศูนย์ห้า
แม่น
จ้า ก็หวังว่าพี่น้องผู้เพิ่นมาเบิ่งก็สิโชคหมานกันทุกคนอยู่ดีเนาะ
เขาเจ้าก็ แม่นคิดว่าเขาเจ้าสิได้อยุ่นล่ะพี่น้องทางหนองคายคนละมาเมื่อนั้น
จ้า จ้า
เขาเจ้าก็มาเห็นสองศูนย์ห้า
จ้าเอาไปจองเบิ่งน้ำกันมือนี้บ่รู้ว่าย่าเพิ่นสิให้ตัวใดเนาะค่ะ
บ่ทันรู้ถ่ายเพิ่น
ถ้าถ้าอาจารย์สักก่อนค่ะ อาจารย์เพิ่นทำธุระอยู่เพิ่นบ่ทันได้มาเนาะค่ะเนาะ นี่แหละค่ะคือ
ก็นี่ปะครับเป็นเบิ่งเนาะมองเสาเนาะปฏินี่แหละครับ ภาษีภาษีเจ็ดสีนี่บ่ครับ แอนบ่ เบิ่งกันนะครับเด้อ
มันเห็นอยู่หม่องไหนเห็นปูอยู่หม่องไหน
ว่าเห็นอยู่ขวามือ รูปขารูปปู่
นี่หยับกล้องออกไว้เนี่ย
ปู อ่าครับตั้งจะตั้งกล้องไว้ให้พระอาจารย์ครับ
อาจารย์เพิ่นมาจุดธูปจุดเทียนให้แล้วครับ
ปู่ย่าเด้อมื้อนี้
พี่น้อง เอฟ ซีรอเฮาบาน
ครับงวดก่อนก็เป็นเป็นเป็นรูปย่าครับงวดก่อนนี่ที่แล้วก็เป็นรูปย่า
คนบอกง่าย ง่ายคนคนบอกง่ายครับเด
อืม้ปู่เพิ่นเว้าให้บึดเดียว
อ
ต่อไปกูเด้อวันเท่าไป
เอาพี่น้องเฮาก็อธิษฐานไปนำกันเด้อครับ
ไหนวันเท่ายังก็หาให้แล้ว
อาจารย์จุดธูปอธิษฐานแล้วครับ
ครับ
บักงามเลย
ปูขึ้นมาแล้วมันเป็นไปกัน
วันเต่าไปเฮ็ด
งวดที่ผ่านมาก็มีพี่น้องหลายคนเห็น
ล่าล่าของเขา
สองศูนย์เลยครับ พี่น้อง เอฟ ซี หลายคนเพิ่นเห็น เห็นสองศูนย์ห้าว่าซั่น
เสียมใส่เห็นหัวเห็นน้อยหีบตัวเดียว
ต้น
แต่ว่าเกษมชัยเราเห็น
จักเสี่ยวหยังใส่ที่
เห็นหาตัวเดียว
เราเห็นหอหีบตัวเดียวว่าซั่น
เพิ่นว่าต้นเล็กต้นไหนต้นเล็ก
ต้นเล็ก
เดี๋ยวนะครับนะเดี๋ยวให้พระอาจารย์มันจุดธูปจุดเทียนขอปูญาก่อน เดี๋ยวจะมาชมน้ำกันนะครับ
เออเนี่ยว่าให้ลูกให้เต้าเห็นเด้อ
ครับ
เห็นนี่เราก็ดอกคาถาขอโลด กับผู้เดียนเพิ่นมากันกับว่าขอโลดเพิ่นก็ยังได้
โอ้ผู้เดือนเพิ่นก็มาขอนี่บ่อาจารย์
อืมตะกี้เพิ่นก็มาอยู่นี่ล่ะถือได้หลายงวด
เพิ่นมาเอาอยู่นี่ดิ มันถือก็หลายงวดเนี่ยสามงวด
อืม
มีแต่เด็กงานนี่ดิติ
เพิ่นมาเอาไปแต่นี่ดิ
แล้วเรียกงานนี่ล่ะ
ครับ
ย่าก็เมตตาให้เอาอันตัวเลขตัวดับตัวดีให้โลดละบ้าแต่ผู้ใดมาขอเนาะ
สายลูกปวดสายหลาน ให้ได้เป็นตุนเป็นมาตัว
ครับแฟนครับยาใจดีอย่างเดียว
สาธุสาธุ
ย่าเพิ่นใจดี
นี่หมักไม่หมักหยังมาถวายตัวเนาะ
เพิ่นเมตตา
อืม
โอ้ยให้เพิ่นโชคเพิ่นหมานบ่ยากดอก โอ้ยเชื่อมต่อหลุดอีกแล้ว
อยู่ตรง <laughs> อยู่ตรงข้างศาลย่า
หืม
ตรงข้ามศาลย่า
พี่สารย่า
เห็นอีกแล้วบ่เดี๋ยวนี้
ต้นไม้น้อยท่านแหล้ว
เดี๋ยวค่อยมาใส่กล่องกันครับ
หืมต้นไม้น้อยพี่บอกข้างศาลย่า
เอออาทิเมียนครับ
พี่ทั้งพี่
เพิ่นเห็นยาสมบ่เดี๋ยวนี้
เป็นปู
ปู
โอ้ปูอยู่นี่
อืม
โอ้ปูมันได้เม็ดเล่าแล้ว
โอ้ปูมายืนเบิ้ง
อืม
พี่น้อง เอฟ ซี ขอโทษหลายๆเด้อครับวงหนึ่งสัญญาณหลุดไปเลยครับ
อืมก็เจ้าเห็นที
ครับ
โอ้เพิ่นเห็นอยู่ทั้งนี้
เอาเอาเห็นก็บ่เป็นหยังปู่ย่าใจดี
ครับปู
อืม
หลาย
เป็นปูยามาให้เห็นว่าบารมีปูยาไม่อยู่ตรงนี้จริงนะครับ
ปู่ย่าเพิ่นใจดีเพิ่นมาซองเบิ้ง
คือว่าจะเห็น
เมื่อก่อนเมื่อก่อนนี่เป็นนาญาเนาะอาจารย์เนาะของผมเนาะ
อืมอืม
ทางมาแต่เมืองนอกผมเนี่ยตั้งแต่ญี่ปุ่นผม
แม่น
เพิ่นเห็นยาอยู่ว่ายิ้มอยู่นี่ว่า ยายิ้มโทรศัพท์นะบ่เห็นแบบแอปผมบ่เห็นว่า
กันเอิ้นว่าถ้าเฮาลูกหลานเห็นเพิ่นนี่เอิ้นว่าเฮามีบุญแล้วเฮาก็เห็น
ครับ ครับ
เพิ่นค่อยปรากฏให้เฮาเห็นได้
แม่น
แต่ว่าปู่ย่าอยู่นี่เพิ่นเมตตาอาจารย์ครับทีนี้เนาะเพิ่นนับถืออาจารย์ครับ
อืม
เพราะว่าอาจารย์เว้าหยังสิได้รถนะ
อืม
เว้าหยังขอหยังก็ได้
อืม เอาเบิ่งเอาบาดนี่
อาจารย์เพิ่นก็ได้จุดเทียนจุดธูปแล้ว
แต่ท่าแปลงอีกบ่ เอาท่าแปลงที่จะมาเห็นด้วยครับเอา
นี่เอา
อาจารย์ท่าแปลงกัน
เอามือให้
อ่า
แม่ผู้เอามือให้ลูก
อาจารย์มาปะแป้งให้คนเด้อพี่น้อง เอฟ ซี บัดนี้
แม่ผู้เมื่อลูกให้ยัก
แป้งมีบ่ล่ะหือ
เออ บ่โลด
ก็ลูกให้ยักเจือนี่ ลูกหน่อยๆ
แป้งอยู่ในกระป๋อง ก็เสียมใส่รูปโลด
ขอพระอาจารย์เลยครับ
เป็นอย่างไรเป็น
โอ้ให้
บ่บ่บายแป้งนี่
อย่าง
โอ้
เพิ่นเพิ่นรูปบ่ได้ตัว
โอ้ยเพิ่นบ่บ่ายแป้งเลยบ่เป็นหยัง
อาจารย์เพิ่นรูปบ่ได้แต่เพิ่นขอได้ว่าซั่น
เพิ่นบ่บ่ายแป้งอ่ะให้กระเทียมใส่
คือสิเอาตัวนี้เลย
ให้กระเทียมใส่ไปแปะ
เห็นบ่
ตัวใดเกษมชัยเห็นตัวใดครับ
แปะให้
เอามือลูบลูบก็ได้บ่บ่ต้องเอาแป้งใส่
เอาให้เกษมชัยไปรูปซะก่อน
เอา
บ่ต้องเอาแป้งใส่ก็ได้
ฮะ
จ้า
ลูกขอเพิ่น
อืม
ไป เอฟ ซี ที่เห็นลายแล้วล่ะ เจ็ดบ้าอ่ะ
อืม เอา เอฟ ซีเพิ่นเห็นเห็นแล้วตี
เนี่ยเด้อบัดนี้ ลูก ถือว่าขอโชคเก้าอะไรบัดเห็นชัดๆวันที่สิบหก มีนา ถึงนี่แหละ
ออกมาอย่าปิดอย่าบังเด้อยาย
อืม
อ๋อให้เห็น
เขียนเป็นตัว
ชัดๆตรงๆ
อ๋อ
ยาเป็น
เด้อ
อืม
บ่อ่ำเบิ่งหนึ่งสองกับลูกกับหลานดอก
ย่าเพิ่น
ยา
ว่าเนี่ยมา
สิเขียนให้
ใจดีอยู่แล้วครับ
ปานนี้
มีการเปลี่ยนแปลงมั้ง
เอาเบิ่งเอา
เบิ่งเอาเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งนำกันครับ ถ้าเฮาที่เห็นคือกันบ่ให้เกษมชัยผู้คนไปรูปแล้วเพิ่นบอกให้ฟังครับ
กาว่า
น้อยกาคือสิมาเก่าเก่าอยู่บ่ชอบปานนั้นเนาะ เห็นตัวใดเนาะพี่น้องเนาะ
เอาเอาเสียแล้วครับ
อาจารย์เลี้ยวเห็นบ่ค่ะ
เจ็ดห้าเจ็ดห้าห้า
เออเจ็ดห้าห้าว่าซั่น
โอ้นวลพารวยเห็นเจ็ดห้าห้าเลย
นี่คู่เมื่อนั้นเขามาเมื่อหอดทีบ่
บ่ได้ล่ะ
นี่แม่มุดนี่ มุดฟัง
ยืนเบิ่งดู
แม่นแม่นแม่น
อืม
อืม
แต่ว่าเจ็ดชัด
สิบเจ็ดบ่
จังบ่
เกษมชัยเราเห็นเป็นสิบเจ็ดว่าซั่นพี่น้อง เอฟ ซี
แต่ว่าเจ็ดชัด
เขามาว่ายิง บ่แม่นดอก
เจ็ดชัด
อืม
เดี๋ยวกันนะครับเดี๋ยวเอามาเนี่ยยาเด้อลูกตาบดีหลีเนี่ยนี่แหละตั้งแต่เป็นตา เอาชัดๆคือยังงวดเจ็ดหาคนนั้นดูตัวใหญ่ขึ้นอย่างนั้นดู
ผู้ตาดีเฮา
เอาชัดๆเอาลูก
อย่าบังเด้อย่าอย่าบังลูกหลาน
แต่ว่าบาทนี้ เอาพื้นสอพระโชคนี่เห็นสีชัดขึ้นชัดขึ้น
เห็นบ่ครับ
นี่เห็นบ่
อ๋อ
สีชัดขึ้นชัดขึ้นแล้ว
เอาแค่ซอสีสักขึ้นเดียวผมกล่องกระเสียมกันบัดครับ กล่องกระเสียมนี่
สีปรากฏขึ้นมาแล้วครับชัดชัด แต่ว่าเฮาสิเอาหยังใส่เนาะพี่น้อง เอฟ ซี บาดนี้ให้ต้องให้ถามอาจารย์ โอ้ยเน็ตนะใต้ลงมาหันก็เป็น หนึ่งหนึ่งเจ็ดคือเกษมชัยเพันวายดีแหละครับพี่น้องใต้ลงมาหนึ่งหนึ่งเจ็ดได้ละ
เอฟ ซี ถ้าบาทเห็นเป็นเอ่อตัวเดอพี่น้องแต่ว่า ผมจะซูมเข้าไปอีก ก็ถ้าเห็นเป็นสี่หนึ่งห้า
อืม
เจ็ดหนึ่งห้า เอาเจ็ดกับมีคือกันหนึ่งกับมีคือกัน
นี่เจ็ด
ครับ นี่เด้ หนึ่งหนึ่งเจ็ดเนี่ย ขันว่าเบิ่งอยู่นี่เป็นซีเลยซีตัวนั่นชัดอีหลีนี่ซีงาม
เดี๋ยวนะฮะ
ซีสวยนี่
ใช่
เห็นซีงาม
นี่บ่
งาม
อาจารย์เห็นบ่ค่ะ
อืมนั่น
เดี๋ยวอาจารย์สิเว้าอยู่
อาจารย์เราเห็นแล้ว
เจ็ดหนึ่งห้าชัดครับครับโอ้เอาแสดงว่าสายตา เอฟ ซี ทางบ้านเก่าบ่เกินก็เสียมแช่เห็นเป็นหนึ่งเจ็ด แต่ว่าหาก็มีอยู่ครับ แต่ว่าหาอยู่ผู้เดียวนี่บัดนี้ เห็นเป็นหาอยู่ผู้เดียว
แต่ว่าเห็นหนึ่ง
หาอยู่ผู้เดียวโคโลเลยแต่ว่าหนึ่งกับเจ็ดอยู่น้ำกัน
หนึ่งหนึ่งเจ็ดนี่ไหม
เห็นบ่ครับนี่ก็
ว่ามันอยู่นี่ละหานี่มันบ่
โอ้นั่นนั่น พอใหญ่แสงเราเห็น
กล่องผมเนาะ กล่องผมนี่หาอยู่ผู้เดียวโคโลเลย
เห็นหาตัวเดียวแม่นบ่
หาเลย
ลงมา
ก็ให้
เอายืนเร่งยืนเร่งเจ้า
เอาเบิ่งเบิ่งในกล้อง เบิ่งในกล้อง
นั่นน่ะเลขเจ็ดอยู่ตัวหน้าเลขหามาไกลเกิน
สองร้อยสามสิบยกโป้หกสิบสี่
อืม
อืม เจ็ดหนึ่งห้าครับ คักว่าซั่นเด้
ครับ
เจ็ดหนึ่งห้าอยู่
เอาเด้อปูยาเด้อบัดนี้
เกียรติว่ามันเลขเจ็ดแล้วนี่
เอาให้ชัดๆเลยนะครับ
ว่ามันเลขเจ็ดแล้วนี่ก็เลขหนึ่งก็
พี่น้องได้มาเบิ่งแล้วก็สิได้
เจ็ดหนึ่ง
ปัจจัยมาร่วมสร้าง
ห้า
แม่นบ่
วัดว่าน้ำกัน
เอาพ่อใหญ่แสงจันทร์กับเสียมชัยกับเสียมชัยใจเกินร้อยเพิ่นเห็น
เจ็ดหนึ่งห้าอยู่เคียงกันเลยแอด
เจ็ดหนึ่งหายเคียงกันมาสั่นเอา
โอ้ยอันที่สองมา
เพราะว่าเจ็ดนี่ตรงย่างอยู่แล้วมาหลายกว่าแล้วนะครับเนาะ
ครับ
แล้วก็ศูนย์เจ็ดเจ็ดหา
เบิ่งเอาเด้อ
นะให้เพิ่นเบิ่งเอาเห็นน่ะละ
เห็นดาบมันว่า พ่อใหญ่แสงจันทร์เจ้าเห็น
เบิ่งได้สายตาผมเห็นงามผมสายตาผมนี่นี่
เอ้ย
เดี๋ยว
เสียมชัยเจ้าสี่ให้เบิ่งใน
จะพอรีที่ละยา <laughs> ลูกเอ้า
เอาไม่เอาไม่ครับ
ลบไปใส่ละ
มาว่าอยู่เฮ็ดจังได๋เขาเจ้าสิมาหมางมาหยังนี่สิจังได๋
เดี๋ยวครับเดี๋ยวผมเอาดีกว่า
นี่ก็เสียมชัยเพิ่นสี่เบิ่งเด้อครับพี่น้อง เอฟ ซี
เดี๋ยวนะหายไปซื้อๆดิ
ผมผมสิน ก็เรียกปรึกษากันว่าบ่ให้ บ่ให้เขาเฮ็ด
ใช่ไหมเขียนเจ็ดหนึ่งห้า
อ่าครับแต่ว่าสายตาผมไม่เห็นที่เก่าแล้วครับ
ไหวเขา
เจ็ดเดี๋ยวนี้เห็นเขาอยู่
นี่เบิด แต่ว่าเขามาตีหมุดไว้อ้อมเบิดแล้วนี่เขาตีอ้อมไว้แล้วนี่
อาจารย์เห็นตัวใดก่อนครับ
จังว่าตัวนึง
สี่เจ็ดดิ
พระอาจารย์ตัวไหนครับที่เกียรติบอกเอาเขียนไว้เด้อ
คอยบ่ตาย
เดี๋ยวเดี๋ยวให้เราเบิ่ง
เบิ่งกล่องผมเดี๋ยวเดี๋ยวจะรอสิแพทย์กล่องไปว่าพี่ดองเห็นรูปหน้าปูอยู่ตรงไหนนะครับเด้อ
ครับ
เขียนอยู่หม่อง
จังสี่บอกกับเสียมใช่ไหมมาอยู่หมองไง
อืม
ศาล ศาลยาบอกครับเมื่อกี้นี้ว่า
สารยาเห็นสารยา
เจ็ดหนึ่งหาอยู่เรียงกันเลยครับบ้านโอ้
ย่ายใจเรามาบ่ได้เห็นบ่
บางท่านก็เห็นเป็นสี่เก้าหก
แต่ว่า
ครับแต่ละท่านอาจจะมองคือกันนะครับเด้
คันบัดสิเห็นบัดเห็นอยู่ที่
ครับ
ออธิษฐานเอานะครับ
เห็นบ่คือกันครับ
หน้าโทรศัพท์เพิ่นมันคือเบลอ
ครับ
แล้วแต่พี่น้องเด้อครับซองเบิ่งครับ
เพราะว่าสองห่อกับเป็นมาแนวทางแหละครับว่าขอโชคกับยา
พูนแล้วก็ไปฮอดพูนมองเขานั่ง คุยกัน แล้วแต่เปิดเปิดไม้ได้บัดเห็นเลยบัด
พอเลี้ยงผมนะครับเมื่องวดที่แล้ว ยาเขียนเป็นหอหีบตัวเดียว
เอื้อนกันมาเบิ่งเลย
กับพระอาจารย์เนาะอาจารย์เนาะ
งวดที่แล้วเห็นหอหีบดิ
แม่น
แล้วก็งวดภาคไปเนี่ยก็เจ็ดห้าหาเจ็ดเนาะอาจารย์เต็มเต็มเลยนะเลย
สองเที่ยแต่ว่าเห็นอยู่นี่
อืม
พระกับพระอาจารย์มันค้ำๆนี่แหละครับ
ย่าสมอนนี่เนาะ
นี่ นี่มอง
ครับ
ต้นตะเคียนแม่ย่าสมร
วงกลม มันเป็นมันเป็นด้านหน้าเฮียน
สมอน
งวดที่ผ่านมาครับมีผู้เห็น
มันเป็นด้านหน้าเฮียน
สองศูนย์ห้ากันหลายคนครับ
หน้าต่างอยู่เพิ่นสิซ่องอยู่นี่ล่ะซ่องเพราะว่าเรียอยู่หั่นออกมา
แต่ว่านาคน้อยมา
โทรศัพท์เราเห็น
มาอยู่
ย่าสมอน
นานี่นาคน้อยได้ เจ็ดศูนย์หนึ่งเนาะนาคน้อย
ครับ
หัวคนย้อนลงมาเห็นบ่ ใช่ อันนี้ปากเห็นบ่ ก็เป็นแท่นจังซี่ล่ะมันก็สิเป็นปากผีปากหยังไปแต่ว่ามันอันมันเห็นหัวคนย้อนลงมา
โอ้ยปากกามืดมึกแล้ว
เออเห็นบ่
เอาสีแดงเอาสีแดง
หัวคนนี่ดิหัวมันน่าย้านนี่ดิ
ย่านจะได้ยาบ่ให้ย่านเนาะ
สีแดง
อืมอันอันนี้เป็นอันนี้ก็เป็นแท่นที่ห้ามเอาเลขมันเป็นหัวเป็น
เอาพี่น้องก็ซองไปเด้อครับซองไปเรื่อยๆแต่ว่าเดี๋ยวต่อไปก็สิมีตัวเลขที่
อ้าปากเขา
ครับบางท่านก็เห็นเป็นสองสองหาสามนั่นบ่ครับ
ผมก็เก็บไปแต่เบิ่ง
ครับ
เอาครับ
เพิ่นบ่อยากให้ย่านเพิ่นเฮ็ดเห็น
แต่ว่าหาผมก็เห็นด้วยกันนะครับชัดอยู่เด้
เอาตัวใดแน่ก็
อ่า
ยาเพิ่นบ่ให้ย่านเพิ่นเด้อเพิ่นให้เห็น
กับพ่อสอบอกแม่เจ้า พอไปโลด
สพระโชคเห็นหนึ่งหนึ่งเจ็ดครับ
ใจดีก็รอ
ครับ
อ๋อหนึ่งหนึ่งเจ็ดเนาะค่ะ
ครับ
หนึ่งหนึ่งเจ็ด
มัน
กับสี่เจ็ดนี่แหละครับ
มันหัวเราะลูกหลานล่ะคือ
เจ็ดสี่สี่เจ็ด
แต่ว่าเกษมใช่นี่สิบเกตกับหาสามนะครับได้เอา
เอาหนึ่งเจ็ด
เห็นอยู่อืม
ฟันทุ่งแล้ว
หาสามกับสิบเกตนี่แหละ
หนึ่งเจ็ด
เห็นแล้ว
ต้องหาสาม
กับห้าสาม
แล้วก็สี่เจ็ด
โอ้ยกามาอีกแล้วกาได้ยินเสียงกระแตห้อง
สี่เจ็ด
ผมได้เห็นสี่เจ็ด
มันมาที่นี่
สอผ้าโชค
ผมนี่แหล้วอาจารย์
เอ้า
ห้องกาแตมาโดด
ผมว่า
เนี่ย
คุณแดนละ
เจ็ดกับสี่แม่อาจารย์
อยู่กลางๆบ่
ครับ
ผมก็เห็นอยู่กลางคือกันสี่เจ็ด
อ้าวอาจารย์ก็เห็น
เอาผมก็ยังว่าสี่เจ็ดอยู่เนี่ยผมบ่กล้าเว้า
อ่า
อาจารย์ก็เห็น
แห้ง
เอามา
ตัวเดียวกับสอเด้อครับ ส่วนของหัวหน้าเกษมชัยเพิ่นเห็น
หนึ่งเกตกับหาสามนะครับ
หนึ่งเจ็ดกับห้าสามครับ
แต่ตานี่ครับ
หนึ่งเจ็ด
หนึ่งเจ็ดกับห้าสาม
ยังอยู่คือเก่าล่ะ
แต่เสียงไส้แต่เสียงไส้เพิ่นมาประจำนี่เนาะ
โอ้เพิ่น
เพิ่นเห็นงวดที่แล้วเห็นหอยหีบตัวเดียว
บอกกับว่าอาจารย์นี่หอหีบเอ้าย่าให้หอหีบตัวเดียว
ครับ
เห็นหาตัวเดียว
บัดนี้
ก้อนๆไปแล้วก็เห็นหาเจ็ด
คันคันหมู่อยู่หนองคายรู้ว่า
อ่า วันก่อนนี่ก็หาเจ็ดนะอาจารย์เนาะโตเยเลยหาเจ็ดยังไงเนาะ
รู้ว่าปู่คักยาไล่จะมา
อืม
อาจารย์เนาะ
สิมามื้อนี้เฮ็ดหยังมื้ออื่นนี่
เอาบัดนี้ก็ นี่ก็ยาเด้อลูกหลานขอปูขอยาคือเก่าหั่นล่ะ
หมู่นั่นล่ะเขาสิมา เขาเว้าอยู่โอ้อยากมาท่วมจักเสียเด้
นี่แหละครับตัวเลขมือนี่แนวทางมือนี่ครับพี่น้อง
เมื่อกี้เขาจะมาเล่นเลขอยู่นี่
เอฟ ซี ครับ
บ่ได้เอาเบอร์โทรไว้
เอา
ขอสุขขอลาภขอบุญบารมีจากย่านี่แล
นี่นะครับได้แคปหน้าจ้อเอานะ
ว
ว่าพวกอยู่
ครับ
จ้ะ
หนองคายนี่ผู้
อ่าแล้วก็คำว่าแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
บ่ได้เอาเบอร์โทรไว้นี่
เมื่อนี้ปูยาเพิ่นให้แล้ว เดี๋ยวผมจะแพนกล้อง
อืม
ไปตรงที่ว่า เอฟ ซี ที่เห็นดาบปูตรงใดนะครับเมื่อกี้ บางท่านก็เห็นเป็นหกเก้า
เขาจะรู้จักเขาจะ
หกเก้าหกห้าห้าสามโอ้ครับผมเอาห้าสามกับเซนใจก็เห็นเป็น กันฮะ
เอาเห็นตัวเดียวกันอยู่เนาะค่ะเนาะ
ครับดีเลยครับ
ดีแล้วเห็นตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกันเบิดบ่
แม่
โอ้บ่ไกลบ่ไกลกันหลายครับ
เจ็ด ห้าสามสี่เจ็ดครับเลขบ่หลายครับเลขบ่หลาย
บ่หลายตัวนะครับ
จังบุญจังคุณเด้อ
ของงวดวันที่สิบหก มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี่เนาะค่ะ
ครับ
ครับ
หนึ่งหนึ่งเจ็ด นี่คือสอพระโชคเห็นเกษมไส้เพิ่นเห็นหนึ่งเจ็ดกับสามห้าห้าสามค่ะ
สามอาจารย์เห็นสี่เจ็ดสพระโชคก็เห็นคือกันนะครับสี่เจ็ดคือกันครับ
อาจารย์เห็นสี่เจ็ดสอพระโชคเห็นสี่เจ็ดเนาะค่ะ
ครับ
อุ้ย หาเอ้ยว่าจะให้เบิ่งมันจะตัดทิ้ง
ว่าบรรดาอาจารย์ยังบ้ายังก็ขาดพวก
สัญญาณบ่ชัดครับพี่น้องโอ้ยขอโทษดีหลีครับขอโทษได้หลายครับ
บ่ได้มาระยาเด้อเอิ้นลูกสิไปทำพิธีบวงสรวง วัดเกษียณเจ้เอิ้นบ่ได้มา
เดี๋ยวสีย่างหาหมองสัญญาณมันชัดกว่านี้ครับที่ให้พี่ให้น้องเบิ่งถ่ายคลิปครับ ตัวเลขเนาะครับ
กาดินี่กาบินมาอะไร
ตอนนี้พี่น้องก็ฟังกันเด้อครับ หนึ่งหนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดห้าสามสี่เจ็ด
อืม
โอ้ออกแท้ครับ
แท้
ครับขณะที่ถ่ายถ้ำอีกาก็มาพอดีครับอีการ้องทักแล้วครับ
แม่นแท้ๆ
ครับอีการ้องทักแล้วบอกว่าแมนแล้วแมนแล้วว่าสัน
แม่นแล้วแม่นแล้วเอาพี่น้องเบิ่งไม้บัดนี้เอา เติบทางนี้โอ้ยบ่เลขขามาคืองามแต่บัดนี้งามอีหลีดิ
อืม
งามอีดียังว่าเขามาที่แดงเห็นหาแต่ว่าเบาๆน้ำมู
ว่าเห็นหาตัวเดียวบ่
ถ้าพี่น้องชอบกับ
เห็นสามหา
โอ้เห็นสามหาเอาแม่หน่อยพาด้วยก็เห็นสามหา
มันมั่งตัวนี้
สายตาบนนี้กันเด้อครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ
อืม
หนึ่งหนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ด ห้าสามสี่เจ็ดครับ
ครับ
ครับ
กลับเอาเด้อค่ะกลับ กลับด้วยค่ะ
ครับเกษมชัยเพิ่นเห็นหนึ่งเจ็ดกับห้าสามครับสพระโชคเห็นหนึ่งหนึ่งเจ็ดครับ แล้วก็มาเห็นสี่เจ็ดคือกันกับอาจารย์ก็
อาจารย์เห็นเป็นสี่เกต
ครับอาจารย์เพิ่นเห็นสี่เจ็ดสพระโชคก็เห็นคือกันแหละครับสี่เจ็ด
เห็นตัวเดียวกัน
ครับตัวเลขมันก็เป็นไปได้เมื่อครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ ให้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อครับพี่น้องครับ เดี๋ยวสิพายางหาสัญญาณอยู่ครับ
นั่นห้า ห้าห้ายัง
นั่น
ห้า นั่นนั่นเด้พนัง
ห้ายัง
เบ้าโตเบ้าโต
แม่นคักบ่น้อ
หัวหีบตัวเดียวคือว่ากันบ่
<laughs> เจ็ดนี่เด่นชัดเลยล่ะ
เขาบอกไปดูลูกบุตรมันห้าวันหึ
ห้าห้า
<laughs>
บ้านเลขที่นกน้อย
นั่นห้าคือบ่
นะ
เอ้า
เอ้า
หายัง
แม่นนี่รีบ่หา
หาเยอะหาเยอะ นั่น
นั่น
ว่า
ฟัง
บ่มันกายครับเพราะหาคนนี้
อืม
อ้าว
หา
หามาแล้วพี่น้องครับ
หายัง
หาอย่างน้อง
กาเก้ากาเจ็ดบ่
โอ้เจ็ด
เอา
เจ็ดชัดเจนเลย
ขอสมุดจักหน่อยได้อบาทนี้
หาเจ็ดบ่เนาะ
อ่าหาพี่น้องบัดนี้ นี่จ่ามาบอกพร้อมนะครับเมื่อกี้ฟังนี่ก็เป็นทหาร
เดี๋ยวถ่ายคลิปเดี๋ยวตัวเลขไปให้